สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีการเปรียบเทียบระหว่างการใส่กะปิกับไม่ใส่กะปิว่าผลจะเป็นยังไงนะครับฝั่งด้านซ้ายมือของท่านนะครับที่ผมได้หยิบขึ้นมาตรงนี้คือ ใส่กะปินะครับเขย่าขึ้นมาแล้วผ่านไป6 วันที่ผ่านมานะครับผมได้ทำไปประมาณวันที่3นะครับ วันนี้ก็วันที่10นะครับเข้าสู่1อาทิตย์แล้วนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับ อันนี้คือใส่กะปิครับเนี่ยครับขวด3ขวดนี้เพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนว่า คือ1ขวดอาจจะไม่ชัดเจนผมก็เลยได้ทำ3ขวดนะครับ อันนี้เริ่มจะออกชมพูแล้วนะครับฝั่งด้านนี้คือใส่ไข่ผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นไม่ได้ใส่กะปิ เพิ่มเข้าไปนะครับก็ตามที่เห็นนะครับ อันนี้ยังขาวใสอยู่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ขาวใสขาวขุ่นครับเหมือนกับนมครับแต่ว่าตรงนี้นี่คือเริ่มที่จะมีออกแดงๆแล้วนะครับนี่ครับผ่านไป1อาทิตย์ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับไม่ได้ใส่เปลือกไข่นะครับถ้าใส่เปลือกไข่อาจจะ บางครั้งใส่ก็เร็วบางครั้งก็ไม่เร็วก็เลยคิดว่า มันอาจจะมีผลหลายๆอย่างถ้าใส่เปลือกไข่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรครับบางครั้งมันอาจจะไม่เท่ากันก็เลยอาจจะมีผลในเรื่องของการทดลองได้ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับก็เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าฝั่งนี้ด้านนี้คือเริ่มจะแดงแล้วนะครับ3ขวดนี้ก็ยังคงขาว คล้ายๆกับ สีของนมอยู่แต่ว่าตอนนี้อาจจะออกมาในทางในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับพวกนี้ก็คือ หัวเชื้อที่ผมได้ขยายไว้นะครับ แต่ว่าตรงนี้คือผมต้องการที่จะทดลองให้เห็นว่าถ้าเราได้ใส่ไปเนี่ยมันจะมีผลไหมนะครับก็ตามที่เห็นนะครับผ่านไป1สัปดาห์แล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะออกมาแล้วนะครับไม่มีหัวเชื้อนะครับผมไม่ได้ใส่หัวเชื้อถ้าใส่หัวเชื้อคงจะเร็วกว่านี้นะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับโอเคนะครับก็พามาดูในเรื่องของการเปรียบเทียบเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อยๆว่าผลจะเป็นยังไง นะครับสำหรับเย็นนี้ก็สวัสดีครับ